โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ตั้งอยู่ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง บริหารสถานศึกษาโดยนางพัชรินทร์ ไกรยาสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด คน มีจำนวนนักเรียนรวม หนึ่งร้อยหกสิบ คน ตอนที่ สอง รายงานการนิเทศติดตาม เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการจัดประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน มีการวางแผนและมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน มีคำสั่งมอบหมายงาน มีการจัดชั้นเรียนและมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบ มีแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการดำเนินงานธุรการและสารสนเทศของโรงเรียน ด้านที่ สอง ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนมีการจัดบริเวณสถานที่อาคารเรียนให้มีความปลอดภัย มีการดูแลรักษา ตรวจสภาพระบบไฟฟ้า มีการจัดห้องเรียน โต๊ะเก้าอี้มุมต่างๆอย่างเป็นระเบียบ ให้มีความสะอาดและปลอดภัย มีการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำ ห้องส้วมและมีระบบน้ำประปาที่เหมาะสม มีการดูแลรักษาความสะอาดห้องสมุดโรงเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ โรงอาหารเป็นระเบียบ สะอาด เรียบร้อย รวมถึงสนามหญ้า สนามกีฬา สนามเด็กเล่น สะอาดและมีความปลอดภัย ด้านที่ สาม ด้านวิชาการ โรงเรียนมีการดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียนที่สมบูรณ์ เรียบร้อย มีการเตรียมความพร้อมด้านแผนการสอนอย่างน้อยหนึ่งสาระการเรียนรู้ มีการจัดทำตารางสอน ตารางการจัดกิจกรรมประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการวิเคราะห์ผลการทดสอบ อาร์ ที ผลการทดสอบ เอ็น ที และผลการทดสอบ โอ เน็ต ในปีที่ผ่านมา โดยโรงเรียนมีการตั้งค่าเป้าหมายความสำเร็จของแต่ละมาตรฐานการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ผล อาร์ ที การอ่านรู้เรื่องค่าเป้าหมายเฉลี่ยร้อยละเก้าสิบ การอ่านออกเสียงค่าเป้าหมายเฉลี่ยร้อยละเก้าสิบเจ็ด ผล เอ็น ที ภาษาไทย ค่าเป้าหมายเฉลี่ยร้อยละเจ็ดสิบ คณิตศาสตร์ค่าเป้าหมายเฉลี่ยร้อยละห้าสิบ ผล โอเน็ต ภาษาไทยค่าเป้าหมายเฉลี่ยร้อยละห้าสิบ คณิตศาสตร์ค่าเป้าหมายเฉลี่ยร้อยละห้าสิบ วิทยาศาสตร์ค่าเป้าหมายเฉลี่ยร้อยละห้าสิบ ภาษาอังกฤษค่าเป้าหมายเฉลี่ยร้อยละห้าสิบ โรงเรียนได้มีการรายงานผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีแผนการปรับพื้นฐานทางการเรียนของผู้เรียน ด้านที่สี่ ด้านอุปกรณ์การเรียน โรงเรียนมีการจัดซื้อจัดจ้างในการจัดซื้อหนังสือเรียน มีอุปกรณ์การเรียนหนังสือเรียนครบทุกคน มีโต๊ะเก้าอี้สำหรับผู้เรียน โต๊ะครูครบพร้อมใช้และผู้เรียนมีเครื่องแบบนักเรียนครบและเหมาะสม ทางโรงเรียนจะนำผลการประเมิน อาร์ ที เอ็น ที และ โอเน็ต มาใช้ในการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา โดยวิเคราะห์ผลการประเมิน สาม ปีย้อนหลัง มาตรฐานคุณภาพผู้เรียนด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนตั้งค่าเป้าหมายไว้ที่ระดับดีเลิศ มาตรฐานกระบวนการบริหารและจัดการเป้าหมายคือดีเลิศ และตั้งค่าเป้าหมายมาตรฐานกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญไว้ที่ระดับดีเลิศ เมื่อสิ้นปีการศึกษาโรงเรียนจะสรุปผลการปฏิบัติงานในรูปแบบของ เอส เอ อาร์ ให้บุคลากรในโรงเรียน ผู้อำนวยการและเขตพื้นที่ได้รับทราบตามลำดับเพื่อนำผลการปฏิบัติงานไปวางแผนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษาต่อไป